เดี๋ยวแม่น้องจะมาทำเสานะคะให้น้องเขาเกาะช่วงเขาเป็นดักแด้นะ เดี๋ยวแม่น้องจะมาทำเสานะคะให้น้องเขาเกาะช่วงเขาเป็นดักแด้นะ เราก็จะไปหากิ่งไม้มาค่ะอันนี้ทำแบบง่ายๆนะพอดีเราตอนนี้เรามีน้องอยู่ตัวเดียวค่ะ แล้วก็เราจะใช้เชือกแบบนี้นะคะ เหตุผลที่เราจะย้ายน้องขึ้นมานะคะเพื่อนๆเห็นไหมว่าใบของต้นไม้อะค่ะ มันเหี่ยวแล้วนะคะจะเริ่มหล่นแล้วนะคะเห็นไหมมันแยกแล้วเดี๋ยวตัวน้องจะตกลงไปนะคะเข้าสู่ภาวะเป็นดักแด้วันที่2ค่ะ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากวันแรกนะคะสีก็ยังเหมือนเดิมนะ นี่ค่ะเราย้ายน้องขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่จะได้ง่ายต่อการดูแลค่ะ แล้วเราจะมาคอยเฝ้าสังเกตการณ์นะคะว่าน้องจะอยู่ในดักแด้อีกกี่สัปดาห์นะคะ แล้วก็ แม่น้องเขียนรายละเอียดไว้นะคะว่าเจอน้องตั้งแต่วันไหน เข้าดักแด้วันไหนค่ะเดี๋ยวมาดูความเปลี่ยนแปลงกันค่ะ วันนี้นะคะครบวันที่5นะคะน้องเขาลอกคราบออกมาแล้วค่ะ นะออกมาจากดักแด้แม่น้องไม่ทันได้ถ่ายรูปนะคะ ไม่แน่ใจว่าน้องจะออกวันไหนพอดีวันนี้เป็นวันที่5พอดีคาดว่าตามปกติแล้วนะคะวัฏจักรเขาประมาณ 5-8 วันค่ะ คาดผิดไปนิดนึงนะคะถ่ายรูปไม่ทันนะคะวันนี้เท่ากับต่อไปรัดหน้าแม่น้องต้องคอยดูแล้วค่ะเพราะครบ5วันเนี่ยอาจจะออกจากดักแด้แล้วค่ะ มาแล้วค่ะผีเสื้อของเรา ตัวนี้น้องการตั้งชื่อว่าแคนดี้นะคะที่เป็นดักแด้ค่ะ เขาเข้าดักแด้วันที่15นะคะวันนี้ออกจากดักแด้แม่น้องไม่รู้เลยเห็นเขาบินอยู่ค่ะ นี่ค่ะปีกยังไม่แข็งแรงเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้องมาวางที่ต้นไม้นะคะ เป็นผีเสื้อต้นดอกรักค่ะเป็นผีเสื้อตัวแรกของเราเลยนะคะ ตอนนี้คือปีกเขายังไม่แข็งแรงน่าจะเพิ่งออกมาจากดักแด้ค่ะ แอบออกมาไม่บอกกันเลยถ่ายไม่ทันเลย